สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เราอยู่กันที่ทุ่งนาเนาะ น้ำตาลก็ออกมาดูควายนะ ละล่ามไว้ <laughs> ล่ามไว้ตากแดดถึงเวลาประมาณสักบ่ายโมงหรือบ่ายสองเนี่ยก็มาเอาควายไปกินน้ำ ให้กินน้ำเสร็จก็จะมาผูกไว้คืน อากาศเนี่ยก็ร้อนจริงๆเลยนะคะ พอร้อนมากๆฝนไม่ตกน้ำก็ไม่มีเนาะ ตรงไหนที่พอจะเป็นปลักให้นอนได้ ควายก็จะหลีเข้าไปนอนเลย เพราะว่าเรียกว่าทนไม่ได้ว่างั้นเหอะกับอากาศต้องนอนปลักให้มันเย็น เย็น เย็นแล้วก็จะได้กินหญ้าต่อ
ไป ออกห่างๆเดี๋ยวมาสลัดเลอะหมด
ให้นอนนานไม่ได้นะปลักควายเนี่ย ก็จะรีบไล่ออกให้ไปกินน้ำ รีบๆไปกินน้ำ ที่ที่น้ำตาลไล่ควายไปกินน้ำเนี่ย ก็ไปกินในบ้านนะ แต่เป็นบ้านพี่สาวไม่ใช่เป็นบ้านของน้ำตาล เออ เป็นบ้านพี่สาว ก็จะมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละ กินน้ำไปเราก็ราด <laughs> ตักน้ำราดเนาะดูสิ ขาวโพลนเลย หลังจากนั้นก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำตาลอินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ให้คุณผู้ชมโชคดี สวัสดีค่ะ